สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ ก็ game week ที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะเตะกันวันเสาร์นี้นะครับหกโมงนะครับ จัดก็คู่แรกนะครับ Nottingham Forest ทุ่มครึ่งนะครับ กับ Man City นะครับ Brighton Fulham นะครับ Crystal Palace Ipswich Town Liverpool Southampton นะครับ เสร็จลิเวอร์พูลแน่ๆเลยตอนนี้หวานหมูนะครับ Southampton ก็วันอาทิตย์นะครับ Brentford Aston Villa นะครับ Wolves Everton นะครับ Chelsea Leicester สเปอร์บอร์นมัธนะครับแมนยูเจออาร์เซนอลแล้วคู่สุดท้ายคือวันจันทร์นะครับตีสามก็เวสต์แฮมนิวคาสเซิลนะครับผม ก็มาดูคะแนนนัดที่แล้วนะครับ นัดที่แล้วได้ หกสิบห้า คะแนนนะครับ กัปตันซาร่าไปนะครับ ที่แรกก็ลังเลระหว่างซาร่ากับพาเมอร์นะครับ ถ้าพับ คือพาเมอร์โอกาสเยอะแต่ยิงไม่ได้นะครับ นัดที่แล้วนะครับผมก็ได้ซาร่ากับบรูโน่นะครับจะไปโดนะครับผมคะแนนก็ส่วนกองหลังอาร์เซนอลลิเวอร์พูลก็ clean sheet นะครับคนละหกคะแนนกาเบรียลมีโบนัสหนึ่งนะครับเบเกอร์ก็ไม่มีโบนัสนะครับอานนท์ก็ไม่มีนะครับผมต่อมานะครับก็อันดับตอนนี้นะครับของไทยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับเลขสวย overall หมื่นสามพัน นะครับก็ประมาณนี้เนาะครับผมต่อมาก็มาดูที่ราคานะครับที่กำลังจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มีเอมบูโมนะครับอลิซอนนะครับเกฮีนะครับคริสตัลพาเลสคือคริสตัลพาเลสผมว่ามันไม่น่าเลือก game week ยี่สิบเก้า มันจะ blank นะครับผมสำหรับใครที่มีเขาเรียกอะไรมีมีตัวด้วยแบบพอหรือไม่พออย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้ว blank game week ไม่พอก็ผมว่าอย่าเปลี่ยนดีกว่านะครับ ผมเรียกผมก็จะเปลี่ยนเอาโมนุสเข้ามาเหมือนกันนะครับโมนุสแต่มันมี blank game week ยี่สิบเก้าก็เลยไม่ได้เอาเข้ามานะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะขาดนักเตะไปตัวหนึ่งนะครับ ต้องเปลี่ยนกับดาโลเพราะดาโลมีนัดยี่สิบเก้าเจอเลสเตอร์ก็น่าจะมี assist บ้างนะครับ คิดว่านะครับหวังว่าหวังว่า ทีนี้มาดูนะครับเทรนกองหน้านะครับ ตอนนี้จากคุณย่านะครับที่โดนใบแดงนะครับ ที่น่าจะแบนประมาณ สาม นัดหรือ สี่ นัดเนี่ยนะครับ แล้วก็มาเตต้าที่เจ็บนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพิซซ่ากัน <coughs> มาพิซซ่านะครับ แล้วก็มาวูดเจาเปโดนะครับ มาโมสของแมนซิตี้นะครับผม แล้วก็เบโต้ของเอเวอร์ตันนะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่เบโต้นะครับ คุณย่าก็แบนนะครับ มาเตต้าเจ็บ อีซักก็เหมือนจะเจ็บด้วยนะ แต่ก็ยังยังเยอะอยู่นะครับ ผมก็ยังรอดูอยู่นะครับ ว่าเจ็บหรือไม่เจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับผม แล้วก็กองกลางนะครับ กองกลางนี่จะมาที่ไคเวิร์ดซะเยอะนะครับ พาเมอร์ พาเมอร์ผมให้อีกนัดหนึ่งนะครับนัดนี้น่าจะเจอเลสเตอร์นะครับน่าจะ มีคะแนนบ้างนะครับถ้าไม่มีคะแนนนัดนี้ก็ ต้องพิจารณากันแล้วนะครับสำหรับพาเมอร์นะครับผม มีไปพาเมอร์นะครับมีไป ซานะครับซาโบสไลนะครับ จากกอร์ดอนนะไปบูโมไปลูดิแอสไปโบเว่นนะครับเพราะกอร์ดอนก็โดนแบนเหมือนกัน จากที่ไป ยันหัวของ กองหลังวูฟนะครับจุ่มหัวสงสัยจะโมโหนะครับผม <laughs> สติแตก นะครับก็ฮอลฮอลก็เจ็บนะครับฮอลเจ็บก็จะมามูนุสกันนะครับแต่มูนุสเนี่ยผมไม่เลือกเพราะว่าเกมหน้ามัน blank ไง นะครับก็เฉยๆแอดนูริก็น่าสนใจนะครับคูเรล่านะครับวันบิดนะครับกวาดิโอนอาโนนอาโนนก็จะแพงหน่อยนะครับผม มาลาซาอุยก็มามูนุสนะครับเปโดมูนุสนะครับดีนมามูนุสเออมาลาซาอุยมาก็น่าสนใจนะผมว่า เราก็เปลี่ยนแมนยูเดี๋ยวเจอเกมยากอีกนะครับ ต่อมา อันนี้นะครับก็กองประตูก็จะมาที่เบเกอร์แล้วนะครับตอนนี้พรุ่งนี้น่าราคาน่าจะขึ้นนะครับอาริซอง อาริซอนโอนาน่าก็มานะครับมาเบเกอร์ แล้วก็นิซานเชสก็ออกไปที่เฮนเดอร์สันโจเซซานะครับ ปาเจนเซนนะครับ เบเบเกนนะครับเอเดอร์สันนะครับผม ก็เบเกอร์อาริซอนนะครับที่ราคากำลังจะขึ้นนะครับมาดูผู้จัดการทีม ผู้จัดการทีมมาสล็อตนะครับนัดที่แล้วการ์ดเนอร์อย่างโหดยี่สิบนัดยี่สิบคะแนนสองนัดแล้วนะครับสำหรับการ์ดเนอร์ก็ นัดนี้ไม่แน่นะครับ แต่ถ้าใครจะ Active Manager นัดนี้ก็ ก็ได้นะครับแต่นัดหน้าก็เปลี่ยนเป็นทีมที่มัน ก็ต้องวางแผนว่าจะ การ์ดเนอร์แล้วใครต่ออะไรเงี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนผู้จัดการทีมก็ <coughs> ครับเปลี่ยนผู้จัดการทีมก็เหมือนหนึ่ง transfer นะครับก็ประมาณนั้น ตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับผม มาที่สล็อตหมดเลยนะครับสล็อตเจอซาแธมป์ตัน น่าจะชนะอยู่นะครับแต่ลิเวอร์พูลมันที่หนึ่งชนะมันก็จะคะแนนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าถ้าการ์ดเนอร์ ดูว่าเจอกับอะไรคริสตัลพาเลซนะครับ ถ้าเจอทีมที่มัน เช่นพาเลซต่อไปเจออิปสวิชนะครับชนะอยู่แล้วน่าจะชนะนะครับแต่ว่าอิปสวิชอยู่อันดับต่ำกว่าก็จะไม่มีคะแนนพวกอันดับต่างกันอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคสำหรับ มูนุส ผมไม่เลือกนะครับว่าผม เนี่ยมัน blank game week ยี่สิบเก้านะครับ ค่อยว่ากันเกมอื่นนะครับผม แต่ราคาก็ขึ้นแล้วแหละอยากได้ไหมอยากได้ครับ อยากได้เลยนะครับผม อันนี้ก็มาดูนะครับทีมผม อาทิตย์นี้ก็ยังไม่เปลี่ยนใครนะครับ ไม่เปลี่ยนใครก็ยัง ปิกทีมก็เก็บไว้ก่อนนะครับ transfer ก็จะเป็น ทีมเดิมนะครับอาริซงนะครับ หลังกาเบรียล ดาโลนะครับอาโนนเจอเซานะครับลิเวอร์พูลเจอเซา ซาร่ากัปตันแน่ๆนะครับตอนนี้ triple กัปตันได้ไหมเนี่ยถ้าเจอเซาจะยิงเยอะไหม หรือว่าจะรอเบิ้ลดี เสียดายไม่ได้ triple กัปตันนัดที่ สองสามนัดที่แล้วยี่ห้ามาหรือเท่าไหร่นะครับ ยี่ห้าหรือยี่หกนี่แหละที่เตะเบิ้ลนะครับตอนนั้นผมกด มอยไปนะครับ Assistant Manager ไปได้ยี่สิบสองคะแนน ก็ยังพอได้นะครับเตะเบิ้ลสองนัดตอนนั้นนะครับ เตะห้าแมตช์ สองนัดเบิ้ล บูโน่เจออาร์เซนอลก็จะหนักหน่อยผมว่านะสำหรับนัดนี้นะครับ แมนยูอาร์เซนอลนะครับเอบูโมเจอแอสตันวิลล่านะครับ แดงโก้เจอสเปอร์นะครับพาเมอร์พาเมอร์เนี่ยเจอเลสเตอร์ก็ นะครับ ก็รอดูว่าจะยังไงนะครับสำหรับพาเมอร์เหมือน ความมั่นใจลดลงนะครับ ผมคิดว่าพอ พอโค้ชบอกว่า ทีมไม่ลุ้นแชมป์ ฟอร์มนักเตะตกหมดเลยนะครับตั้งแต่ตอนช่วงปีใหม่ผมกำลังบีบีลิเวอร์พูลอยู่ใช่ไหมช่วงนั้น น่าเสียดายนะครับ ก็จะไปโดนะครับเจอฟูลแลมก็น่าจะยิงบ้างแหละ เหมือนกลับมาแล้วนัดที่แล้วก็ยิงลูกหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า อันนี้น่าจะยิงว่านะครับเจอฟูลแลมแต่ฟูลแลมก็ไม่ง่ายนะครับเบโตเจอวูฟก็ไม่ง่ายเอเวอร์ตัน ภายใต้การคุมทีมของมอยก็ยังไม่แพ้นะครับชนะกับเสมอนะครับผมถือว่ามอยก็มาเปลี่ยนเยอะนะครับสำหรับเอเวอร์ตัน นะครับก็ดีขึ้นผิดหูผิดตา อืม ทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับกัปตันซาร่านะครับรองกัปตันพาเมอร์ นะครับผม โอเควันนี้ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ สำหรับทีมที่จะเตะอาทิตย์หน้าก็ ไม่เห็น ไม่เหมือนในมือถือนะครับ อาทิตย์หน้า ก็ยังมีครบเก้าตัวพอดีนะครับน่าจะเปลี่ยน N เอ็น อี ไอ ไปเป็นอีวานิสันนะครับ มาลาซาอุยนี่ถ้าเปลี่ยนเป็นเออโมนุสก็น่าสนใจนะเพราะว่า ราคานะต้องดูราคานะว่าได้กันไหม นะครับผม โอเควันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ